เปิดค่ายดังลิซ่าแบล็คพิงค์เซ็นสัญญากับบ้านหลังใหม่แล้วล่ะค่ะ ยังคงเป็นที่ติดตามและจับตามองอย่างต่อเนื่องกับประเด็นสัญญาของไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์กับทาง วาย จี Entertainment ที่แว่วๆว่าจะหมดสัญญาลงไปแล้ว แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเธอนั้นและเพื่อนๆของวง แบล็กพิงค์ จะต่อสัญญาออกไปกับทางต้นสังกัดเหมือนเดิมหรือไม่ ข่าวลือล่าสุดเปิดเผยว่ามีโอกาสที่ลิซ่าแบล็คพิงค์จะเซ็นสัญญาครั้งใหม่กับทางค่ายโคลัมเบียรีคอร์ด ทางชาวเน็ตตาดีพบว่าเจนนิเฟอร์ของโคลัมเบียรีคอร์ดได้ติดตามลิซ่าใน ไอ จี รวมไปถึงชิก้าผู้จัดการฝ่ายการตลาดดิจิทัลของโคลัมเบียเรคคอร์ดได้กดติดตามลิซ่าเช่นกันค่ะ ซึ่งเป็นเพียงสมาชิก แบล็คพิงค์ คนเดียวที่ติดตามใน ไอ จี ชิก้านั้นติดตามนักร้องจากโคลัมเบียเรคคอร์ดเท่านั้น อย่างไรก็ตามประเด็นนี้ยังไม่มีการยืนยันออกมาจากฝ่ายไหนทั้งสิ้นว่าจริงหรือไม่ค่ะ